สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 กุมภาพันธ์ 2023 กันอีกครั้งนะครับ ความเชื่อด้วยปากเฉยๆ แตกต่างกับความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าอย่างไร ในพระธรรมยากอบบทที่ 2 ข้อที่ 14 และ 17 ได้บอกว่า พี่น้องทั้งหลาย ถ้าคนหนึ่งอ้างว่ามีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้า ในพันธสัญญา แต่ไม่สำแดงเป็นการกระทำตามเงื่อนไขในสัญญา จะมีประโยชน์อะไร ความเชื่อด้วยปากเฉยๆแบบนี้ จะช่วยเขาให้รอด ทางวิญญาณ พ้นจากหนี้บาปได้หรือ ความเชื่อด้วยปากเฉยๆในพันธสัญญาเพียงอย่างเดียว โดยไม่มีการกระทำตามเงื่อนไขในสัญญา ก็เป็นความเชื่อที่ไร้ประโยชน์ อาจารย์ยากอบหมายความว่าอะไร ทั้งๆที่พระคัมภีร์ในพันธสัญญาใหม่บอกว่า ความรอดเป็นของขวัญจากพระเจ้า เป็นพระคุณที่พระเจ้าให้เราเปล่าๆ ไม่เกี่ยวอะไรกับการกระทำทั้งสิ้น เพื่อไม่ให้มีใครอวดได้ พระโลหิตของพระเยซูคริสต์ที่หลั่งบนไม้กางเขน ได้ชำระล้างบาปให้กับเรา ทั้งบาปในอดีต บาปที่ทำในปัจจุบัน และบาปที่เราจะทำในอนาคตด้วย ชำระเราจนขาวสะอาด บริสุทธิ์ เป็นผู้ชอบธรรมเหมือนพระองค์ตลอดไป ไม่มีผู้ใดหรือสิ่งใดสามารถทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าได้เลย ที่อาจารย์ยากอบได้พูดไว้ว่า ความเชื่อที่ปราศจากการกระทำก็ไร้ประโยชน์ หมายถึง เชื่อด้วยปากเฉยๆ ในพันธสัญญาของพระเจ้า แต่ไม่กระทำตามเงื่อนไขที่พระเจ้าบอกไว้ ก็ไม่เกิดประโยชน์ คือเชื่อเฉยๆในพันธสัญญาที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ผ่านทางพระเยซูว่าจะไถ่มวลมนุษยชาติให้รอดพ้นจากโทษของความบาปและความตาย และพระเยซูคริสต์ได้กระทำสำเร็จแล้วที่ไม้กางเขน เชื่อด้วยปากแค่นี้ไม่พอ ต้องกระทำตามเงื่อนไขที่พระเจ้าทรงระบุไว้ คือเชื่อด้วยปากแล้วต้องกระทำตามเงื่อนไขในพันธสัญญา คือพระเจ้าบอกให้ไว้วางใจ เปิดใจยอมรับ ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดส่วนตัวของเรา นี่คือเงื่อนไขในสัญญาที่เราต้องทำตาม ถ้าเราทำตามเงื่อนไขนี้ ความเชื่อด้วยปากเฉยๆของเราก็เกิดผลกลายเป็นความเชื่อศรัทธาในใจ ทันทีที่เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าก็ได้นำเราเข้าสู่กระบวนการการบังเกิดใหม่ เข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้า เข้ามาเป็นลูกของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยความเชื่อศรัทธาทันที เราทำแค่อย่างเดียวคือ เปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะประทานความเชื่อศรัทธาเท่าเมล็ดมัสตาร์ดเข้ามาในวิญญาณและใจใหม่ของเรา พร้อมกับการบังเกิดใหม่เป็นลูกแห่งการเชื่อฟัง จากนั้นก็ไม่ต้องทำอะไรเลย พระเจ้าจะเป็นผู้ดูแลเองทั้งหมด เขาจึงเรียกว่าพระคุณ พระเจ้าอวยพระพรครับ